นิ้งซึมเศร้า ไม่ชินคอมเมนต์แรงๆ ออกจากวงการมา 15 ปีแล้ว สวัสดีครับ มาพบกับช่องยอดศรี channel นะครับสำหรับคลิปนี้จะพาไปติดตามความเคลื่อนไหวของคุณนิ้งกุลสตรีนะครับ อดีตนางเอกดัง นิ้งกุลสตรี สิริพงษ์ปรีดา โพสต์อินสตาแกรมร่ายความในใจ ขอวอนสื่อช่วยลงข่าวให้น้อยลง เหตุเจอคอมเมนต์ติงรำคาญ บอกขอโทษคนรำคาญ รับไม่ชินกับการต้องมาเห็นอะไรแบบนี้ เพราะออกจากวงการมานานถึง 15 ปีแล้ว เป็นเหตุให้โรคซึมเศร้าเป็นภาวะแทรกซ้อนอาการป่วย นิ้งขอความกรุณาหยุดลงข่าว หรือลงข่าวให้น้อยลงได้ไหมคะ นิ้งเสียใจทุกครั้งที่อ่านข่าว แล้วพบคนเขียนข้อความต่อว่าด้วยความไม่พอใจที่เห็นข่าวของนิ้งบ่อยๆทำให้คุณเขารำคาญและเบื่อ นิ้งออกจากวงการมา 15 ปีกว่า ไม่มีงานวงการใดๆ และไม่ชินกับคนมาเขียนต่อว่าด้วยความไม่ชอบต่างๆ นิ้งขอโทษทุกคนที่ทำให้รำคาญนะคะ นิ้งอยากโพสต์เรื่องราวชีวิตประจำวันใน IG หรือ Facebook เหมือนคนปกติทั่วไป โพสต์ให้กับเพื่อนๆที่อยากทราบข่าวคราวความเคลื่อนไหวของนิ้งเท่านั้น ว่าตอนนี้นิ้งเป็นอย่างไรบ้าง เนื่องจากสภาวะโรคซึมเศร้าของนิ้ง ซึ่งเป็นหนึ่งของโรคแทรกซ้อน จากโรคไขกระดูกบกพร่อง ไม่สร้างเกล็ดเลือดด้วยตัวเอง และนิ้งไม่สามารถทำสเต็มเซลล์หรือทำคีโมครั้งที่ 5 ได้ทำได้แค่ 4 ครั้ง เนื่องจากร่างกายอ่อนแอเกินไป ไม่สามารถทนไหว ตอนนี้ทานยาคีโม เคมีบำบัด และหมั่นตรวจโดยการเจาะไขกระดูก หรือไขสันหลังเพื่อดูว่ายังคุมโรคได้อยู่ไหม กับสังเกตว่าจะมีโรคแทรกซ้อนอะไร นิ้งขอเล่นโซเชียลเหมือนคนธรรมดาทั่วไป นอกจากการสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือปักผ้าอ่านหนังสือ เพื่อให้ลืมเรื่องราวต่างๆในชีวิตของนิ้ง ขออภัยนักข่าวอย่างสูง และขอขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนิ้งนะคะ รักรักกอดกอดนักข่าว และคนที่เข้าใจนะคะ อยากบอกนานมากแล้วค่ะ เรื่องการบริจาคเลือด ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงพอกรุ๊ปเลือดไม่ตรงกันหรืออยู่ต่างจังหวัด ไม่สามารถบริจาคเลือดให้นิ้งได้ แล้วเกิดความเสียใจ เขียนมาหานิ้งส่วนตัวด้วยความเสียใจและรู้สึกผิด นิ้งอยากบอกนะคะ คุณไม่ผิดหรอกค่ะ ถึงกรุ๊ปเลือดไม่ตรง วันนี้ไม่แข็งแรงอยู่ต่างจังหวัด แต่เมื่อร่างกายของคุณพร้อม คุณก็สามารถบริจาคเลือดได้นะคะ อยากเขียนชื่อบริจาคให้นิ้งหรือไม่เขียนไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ แค่คุณคิดอยากบริจาคเลือด หรือบริจาคไปแล้วถึงกรุ๊ปเลือดไม่ตรงกัน นิ้งก็ดีใจมากแล้วค่ะ เพราะเลือดทุกหยดของคุณมีคุณค่ามากสำหรับนิ้งหรือคนไข้ท่านอื่นๆ ที่ต้องการเลือดกรุ๊ปต่างๆ ในตอนนั้น และเลือดหรือเกล็ดเลือดทุกถุงที่คุณบริจาค ถ้านิ้งต้องการได้เลือด นิ้งก็ต้องชำระเงินเต็มจำนวนค่ะ นิ้งขอแค่ช่วยกันบริจาคเลือด เพราะตอนนี้เลือดบางกรุ๊ปขาดอยู่ค่ะ ช่วยกันนะคะ คนไทยเราเป็นพี่น้องกัน รักรักกอดกอดค่ะ ครับนี่ก็เป็น ความเคลื่อนไหวของคุณนิ้งนะครับที่ออกมาโพสต์ว่า นะครับลงข่าวให้น้อยๆลง นะครับเพราะมีคนรำคาญนะครับติ่งในคอมเมนต์นะครับทำให้รู้สึก อาจจะเป็นเหตุให้เป็นโรคซึมเศร้าและเป็นภาวะแทรกซ้อนของอาการป่วยของเขานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คุณนิ้งด้วยนะครับช่องยอดศรี Channel นะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องยอดศรีด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ